<laughs> เอา เอา อ๋อ <laughs> ว่า โอเคโอเค คอร์สนะครับใส่คอร์สใหม่ครับ
ตัวเก่าผมถอดออกมาเลยเลย
ถอดออกเลยพี่ จำได้ปะ
ต่อได้เป็นงาน
โอเค บ่ดังบ่เด้ บ่ดังตะ ช่องหาโอ้หาบ่ได้เอา หาต้อยได้ด่ะ
มันฟอดไหมต้มไก่ไหม เออยกมาโลด
ทุกเที่ยงเอาข้าวไก่ อันออดิโอครับ
อ่ะฮะ
ครับอันออดิโอ
อีหยังก่อน
อันออดิโอ
อันออดิโอเอาคือว่าอัน
ซื้ออันครับ
อ๋อ
เปิดได้ซ้ำ
สุดๆแล้ว
สุดแล้ว
เราอยู่กับทีมงานอันออดิโอนะครับ หรือว่า แปลเป็นภาษาไทยว่าสุดๆแล้ว สุดๆแล้วออดิโอ สุดๆแล้ว
ตัวไหนกลางพอ
วันนี้นะครับเรามาติดตั้งคอร์สดิจิตอลนะครับ กับทีมงานอันออดิโอนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะกำลังไล่แอมอยู่ครับตอนนี้ ได้ไปตอนน่ะ
เบียดอันเด้
เอาเบียดนี่เด้ channel เดียวนี่ได้แล้วนี่
1,200
อันนี้กลาง
เอา
กลางกลาง
แมนกลางกลางเอากลางกับแหลมให้มันดังเบิดทุกอย่าง
ตัวนี้มันเบียดบ่นี่
อันนี้กลาง
ตัวไม่แล้ว
กลางแม่น
นี่ได้กลางเส้นหนึ่ง
กลางเส้นนึง ให้หมุนขึ้น
คือเหลี่ยมตัวนี้กลางคือเหลี่ยม
นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูครับใกล้ๆ นี่ครับของที่มีวันนี้ครับ มีคอร์ส
เดี๋ยวเราไปหัว
เดี๋ยวนะ
นี่เด็ก
ของที่มีวันนี้ครับ มีคอร์สดิจิตอล ตัวนี้ขับกลางครับ แอม สำรองเอามา ช่วยทีมงานนะครับอันนี้ ตัวนี้มีปัญหาหน่อยหนึ่งครับ ออก ตัวนี้ขับแหลมกลางตัวนี้ เราจะทำระบบกลางแหลมให้มันดังเต็มระบบนะครับในการจูน แล้วก็ มิก ยูโรเทค นี่ฮะ ส่วนแหลกนี้ก็
เล็กมืออาชีพ
ไม่ ได้ใช้ครับ
เล็กมืออาชีพ
นี่นะครับ หมดแล้ว
ผู้ได้เมานี่เขาไก่ไว้เลยใน
กันผู้ใดเมายังมาใช้เนี่ยผู้ใดเชื่อมเนี่ย
ผมก็บอกอยู่ว่าหยิบมุมไว้เนี้ยมันสิ
<laughs>
อยู่เซ็กนะ
โอ้
เข้าร้อย
ยังยางว่าต่อขายของคูบได้ตัวนี้หลายบาทอยู่ได้นี่ พังลงนี่
อยู่ครับ หยิบมุมไว้ มันก็สีซอยหลายอยู่บัด
เลยไปยืดจับสายไปเลย
<laughs>
พอมันหักนี่
โอเคมาทาน
เราก็สนใจมันใหญ่เพราะมันจับ
<laughs>
อันเป็นจะน้ำดากเว้ย
<laughs>
อย่าอยู่อย่าไปในตัวนั้นอยู่ กุ้มไปแยงแต่เหาะอยู่ตาผี
เนาะตัวนี้มันก็สิ
ถ้าพูดว่ารักรัก
เบื่อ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 ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแต่เหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา ขออาสาเย็นนี้ฉันว่างพอดีฉันลองเต็มที่
แปดดอก
แปด
เธอไม่ต้องจาก
ข้างละสี่ดอก
เมาแล้วกลับไปนอน
ข้าง ละสี่ครับ
โอ้
บ้านฉันก็ได้ ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆเหมือนฉันเคยเป็น แต่เก็บ เป็นความลับ รู้แค่เพียงเราเท่านั้นเพราะไม่อยากตอบคำถามมันปวดหัว อย่าบอกแฟนเรานะว่าวันนี้นี้มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมา
ลองเบียดได้บ่ครับ
ฮะ
เบียดไหมครับ
เบสมันคลิปเหรอเด้ แอมมา <laughs> เรื่องไหนครับ อยากฟังบ่
อยากฟัง
อยากฟังเพลงได้บ่ เพลงใดสิเปิดได้
คันซับคือเก่ามันต้องเฮ็ดใหม่บ่ครับ ต่อแบบคือเก่าแบบ ใส่ตัวบนเป็นแหลมคือเก่าใช่
ต้องเฮ็ดให้มันดังอ่ะ อันที่เฮ็ดเบสอยู่ตอนนี้
ครับคือว่าคันเปลี่ยนสายมันเราต้องได้เฮ็ดถ้าพี่ใหม่บ่
บ่ครับ
เดี๋ยวลองเบิ่งก็ได้ครับว่าอยากฟัง
โอเคโอเค
ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ
ได้ เสียงกลางเอาเฮ็ด
มันไม่มีไม่ดี
เสียงกลางประมาณนี้ป่ะ
เสียงกลางนะครับ
กินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเว
ก็ ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่
ลา
ดีขึ้นนะ
ครับเวลาเลี้ยงมันบ่แหบบ่หยังไหมครับ
เย็นนี้ฉันว่างพอ
ว่ามันแหบเป็นน้ำแอมป่ะ แต่ว่าแ
แอมผมใส่ L24 ครับ
อมผมเป็นเสียงแหลมเนาะ
ครับข้างละสี่ ครับไอ S1200 ผมใส่ครับแหลมข้างละสี่คือกัน
อ๋อ เอา ไปครับเฮ็ดให้มันดังย่างไปฮอดผมสิผ่อนเสียงให้
แค่เพียงเราเท่านั้นเพราะไม่อยากตอบคำถามมันปวดหัว อย่าบอกแฟนเรานะว่าวันนี้มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมาเจอ
ฮะ
เปลี่ยนใหม่เลยไหมครับ เปลี่ยนใส่ของพีไหมครับเบียดไหมครับ
ของผมเฮ็ดเบสบ่
ครับ
ได้ เอาข้างละ3ลองเบิ่ง ที่ดังให้วะนี่ <laughs> นี่เฮามาสัมผัสช่องพานแม่นครับนี่ช่องพานแม่นมาเป็นคอนไว้นะครับมื้อนี้
พานเสียพาน
พานแม่นยังบ่ครับ
สตูดิโอ
<laughs>
พานเมียน
ข้างหลังแม่ข้างหลังพานแม่นยังครับ
บอกจังสัน บอกจังสันบ่ได้มันสิติดเหลือง
ถ้ามีเสียง
<laughs> วันนี้เราอยู่กับเครื่องเสียงอิหยังครับ
อันออดิโอ อัดสุดๆ
อิหยังครับ
อันครับ อันที่หมายถึงสุดๆครับ
อันที่ อัน ภาษาอีสานเอิ้นว่าอัน ภาษาอีสานเรียกอันภาษาไทยก็ว่า
สุด
สุดๆเนอะ
สุดปุด
สุดอีดี
สุดแล้ว
สุดๆนี่แหละสุดๆนี่แปลอย่าง เขาเอิ้นอิหยังก่อน ความหมายลึกซึ้ง
อีสานวันละคำ
อีสานวันละคำเอ้ยเดี๋ยวครับมื้อนี้เฮา สิลอง
กลางตัวใดครับเบอร์34บ่ครับ
3 4ครับกลาง
ครับ
5 6แสน
เปลี่ยนครับคราวนี้ LD 6.0 ครับเบส นี่ครับเบสข้างละจักดอกครับ
1 2 3 4 ก็ประมาณนั้น
เอาข้างละ3
1 2 3 4 5 5 6
อันนี้ครับ เสียงแหลมครับเสียงแหลมเขาดังไป
กำลัง
เขาสีดังวะ
กำลังสีดังครับ
เขาสีดังนะ
ครับ
อันนี้เสียงกลางครับ
ตัวนี้กำลังเทียม
L 2004เสียงกลาง
เอาเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
จัดการดอกลำโพงโดยคอดิจิตอลตัวนี้ครับ
สีร่องเบียดมันเป็นเปลี่ยน
ควบคุมเสียงเพลงโดย มิกตัวนี้ครับ เอ้ยฟังง่ายบ่เนาะคือว่าสิไปเฮ็ดงาน5 โมงครับ
ว่าครับ
พอท่านแล้ว
มาท่านแล้ว
บ่ไปแล้ว
เรียบร้อยเลย โดดงานเลยไป
แต่ว่าบ่ไปเนี้ย
ซาชั่วโมงหนึ่งกับบ่ได้บ่ชั่วโมงเดียวนึงไปสิ
ตาไปอยู่ เอาเขาถามกัน เวลากัน
เอาเบิ่ง ตู้เบสครับ เสียงกลาง เสียงกลาง เขาเอิ้นว่าตู้อิหยังนี่ครับ
แต่เพิ่นว่าเห็นเพิ่นว่าอเมซอนครับ
ว่าไม่ทราบ
แต่แม่นคือเพิ่นว่าบ่
<laughs> อันนี้เบสครับ18 นิ้ว 8 ใบ กลาง4 ใบเรียกว่า8 ดอกย่างละ8 ดอกครับ นั่นนี่แหละ อันนี้เบสนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับเอามาทดสอบขับเบสนะครับ ดูนะครับเบส
นาแห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า
พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราเอา Power Amp Series LD6 จาก BOTH Audio Technic LD 6.0 นั่นแหละครับ มาขับเบสเพียง 1 แท่นเท่านั้นนะครับ ในราคาแอมป์ตัวนี้อยู่ที่ 12,800 บาท ย้ำนะครับ 12,800 บาท เอามาขับเบสลองดูครับ เพราะว่า Power Amp ของพี่ๆเนี่ย มีปัญหานิดหน่อยครับ ก็เลย จัดตัวนี้ขับเบสเลยครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากเหตุผลทางด้านลิขสิทธิ์เพลง ใครที่อยากชมต่อให้จบเนี่ย ก็ให้ทุกคนไปชมที่หน้าเพจ Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า BOTH Audio Technic ที่หน้า Facebook นะครับ จะขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ให้จบจนจบเพลงนะครับ จนจบคลิปนี่แหละ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็รับดูแล้วก็หลงกดเข้ามาดูนะครับ ในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆ มีใครชมถึงตรงนี้ไหมเนี่ย ใครชมถึงตรงนี้คอมเมนต์หน่อยครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ลงคลิปดึกเกินไปนะ <laughs> โอเคครับ ฝันดีมีเงินใช้ทุกคนครับ